สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์นันพละครับ ป สองทับสาม เลขที่ ยี่สิบแปด โรงเรียนพระมารดาเนจานุเคราะห์ครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูรูปร่างหน้าตาของใบไม้ว่ามีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลย ใบลีลาวดีครับ ใบขนุนครับ ใบหม่อนครับ ใบกล้วยครับ ปาล์มครับ ใบตำลึงครับ ความแตกต่างของพืชใบเลี้ยงคู่ กับพืชใบเลี้ยงเดี่ยว คือ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีเส้นใบขนานกัน ส่วนพืชใบเลี้ยงคู่จะมีเส้นใบเป็นร่างแห เราเราไปผวนสีใบไม้ ใส่กระดาษ เอ สี่ กันครับ
Wow.
เป็นไงครับเพื่อนๆ สนุกไหมครับ เพื่อนสามารถลองไปทำใบไม้ต่างๆ มาทำตามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย